แชมป์จัดไป จัดไป จัดไป จัดไป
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 แชมป์จัดไป
จัดไปวันนี้ ทัวร์ลอนดอน บุกชิมอาหารร้านดังในสไตล์แชมป์จัดไป
บะหมี่ lobster คุณวิวจัดการ
Exclusive กับเยาวชนแข้งเทพจิ้งจอกสยาม
และผมได้ข่าวว่าคุณเป็นคนที่เสียน้ำตามากที่สุดในวันที่จากประเทศไทยมา
คงไม่มีใครคอยปลอบคอยสั่งสอนงี้มั้งครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ในรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการแชมป์
จัดไป
วันนี้เราอยู่กันที่ประเทศอังกฤษครับที่เมืองเลสเตอร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เมืองสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง
ถูกต้องคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลทำไมอังกฤษ
ค่ะ
ถึงสามารถเป็นลีก number one ของโลกได้เพราะเขาใส่ใจกับรายละเอียดคุณวิว
ใช่ ใช่แล้ว
คุณมาคุณเห็นอะไรบ้างที่เขารู้สึกใส่ใจมากๆเนี่ย
อย่างแรกนะพี่แชมป์เรื่องที่นั่ง
ที่นั่งอะไรฮะ
เรื่อง ที่นั่งดูฟุตบอล <laughs> แล้วก็อย่างเช่นการแบ่งโซนต่างๆดูมีระเบียบมาก
อาหารการกินเป็นไงคุณชอบเรื่องกินอยู่แล้ว
โอ้ยอร่อย
คุณเห็นนักฟุตบอลเขากินอะไรกันฮะ
ตอนก่อนลงใช่ไหมคะก่อนลงแข่งเขาก็จะมีนักโภชนาการมาแนะนำว่าต้องควรทานอะไรก่อนลงแข่งบ้าง
ฮะ คือที่นี่นะครับใส่ใจกับรายละเอียดทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้อังกฤษเองก็เจอกับปัญหาอยู่2เรื่องครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือ นักฟุตบอลที่ฝันสลาย
อืม
นักบอลอังกฤษหรือว่าเด็กอังกฤษหลายคนใฝ่ฝันว่าโตมาอยากจะเป็นนักบอลแต่ตอนนี้ปัญหาสำคัญก็คือหลายต่อหลายคนเมื่อฝันนั้นไม่เป็นจริง
ค่ะ
เขาทำร้ายชีวิตตัวเองอย่างไรหนึ่ง
อืม
กับสอง เรื่องอาบน้ำ
อ๋อไม่ชอบอาบอยู่แล้วถ้าเกิดหนาว
ใช่เขาไม่ชอบอาบอยู่แล้วแต่ว่าทำไมตอนนี้อังกฤษบอกสองเรื่องนี้ต้องแก้ด่วนและนี่ก็เป็น Hot of the Week เป็นประเด็นร้อนของโลกกีฬา
อืม ค่ะ
เด็กอยากเป็นนักกีฬากับปัญหา เด็กที่นี่ไม่ยอมอาบน้ำเพราะอะไร
อืม
เรา
จัดไป
จัดไป เชื่อหรือไม่ครับคุณผู้ชมฮะว่าข่าวใหญ่และปัญหาระดับประเทศ ของอังกฤษก็คือเด็กไม่ยอมอาบน้ำฮะแล้วก็ไม่ยอมอาบน้ำหลังจากเรียนพละนะครับคือ ปกติคนเราเนี่ยเวลาเหงื่อออกก็ต้องอยากอาบน้ำให้มันสะอาดนะไม่งั้นตัวเหม็นนะฮะแต่นี่ what happened เกิดอะไรขึ้น คือด้วยความที่อังกฤษเป็นประเทศที่ถือว่าให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่องนะครับเขาก็ไม่ได้ดูว่านี่เป็นปัญหาเล็กๆเขาก็สำรวจแล้วก็วิเคราะห์กันอย่างละเอียดเลยนะฮะมันก็มีเหตุผลหลักๆครับที่เด็กๆไม่ยอมอาบน้ำก็คือ1เนี่ยสภาพอากาศของอังกฤษเป็นประเทศที่หนาวชื้นอากาศเย็นฝนตกบ่อยอาบน้ำหลายครั้งก็อาจทำให้ผิวเสียได้นะฮะและบางครั้งด้วยความที่อากาศหนาวมากเวลาออกกำลังกายเหงื่อไม่ออกก็ไม่รู้จะอาบไปทำไม 2 เพราะอากาศหนาวอีกนะฮะทำให้อยากนั่งอุ่นๆสบายๆไม่อยากขยับทำอะไรพูดง่ายๆอากาศหนาวทำให้คนนั้นขี้เกียจมากกว่าเดิม 3 อันนี้สำคัญครับการจัดตารางการเรียนการสอนนี่ไม่ค่อยโดนฮะคือวิชาพละเนี่ยมักจะอยู่บางครั้งอยู่ตอนเช้าบางครั้งอยู่ระหว่างวันเวลาเรียนจบปุ๊บก็ต้องไปเรียนวิชาต่อไปปั๊บฉะนั้นเนี่ยเด็กๆบางครั้งเขาไม่มีเวลาอาบน้ำนะฮะก็ทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ต้องอาบก็ได้เพราะเดี๋ยวก็ต้องไปเรียนวิชาต่อไป ไม่ทันฉะนั้นก็ไม่ยอมไปนะฮะ4อันนี้น่าสนใจที่สุดครับเพราะเขาบอกว่าไม่จริงนะที่บอกคนเพศเดียวกันเห็นของกันและกันแล้วไม่เป็นไร นะฮะคือที่นี่เนี่ยเขายังมีการอาบน้ำรวมกันนะฮะซึ่งคนก็บอกโอ้ยผู้ชายเห็นของผู้ชายปกติคุณก็มีผมก็มีเหมือนกันจะอายอะไรผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงอยู่ด้วยกันแก้ผ้าก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ล่าสุดนะฮะเขาบอกในยุคนี้การที่เป็นผู้ชายเหมือนกันหรือผู้หญิงเหมือนกันและแก้ผ้าเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าจะไม่อายซึ่งกันและกันแล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าแน่นอนแหละฮะหุ่นคนเรามันไม่เหมือนกัน การที่โดนล้อนะฮะเรื่องของรูปร่างเรื่องของหุ่นทำให้เด็กบางคนที่โดนล้อนี่บางคนเก็บกดเสียใจจนขนาดฆ่าตัวตายก็มีแล้วฉะนั้นถ้าเกิดจะแก้ปัญหาแบบนี้ ผู้ใหญ่โรงเรียนก็ต้องช่วยคือหนึ่ง การจัดตารางเรียนกันใหม่นะฮะให้คาบพละเนี่ยไปอยู่เป็นวิชาสุดท้ายของวันได้ไหมเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านไปเลยจะได้ไปอาบที่บ้านหรือไม่ก็ต้องเพิ่มเวลาพักให้มากขึ้นคือเสร็จปุ๊บให้เขาสักครึ่งชั่วโมงเขาจะได้มีเวลาไปอาบน้ำก่อนจะไปเรียนวิชาต่อไปและ3ผู้ใหญ่ก็ต้องปลูกฝังนะครับให้เด็กๆได้เห็นความสำคัญของการรักษาตัวเองนะฮะให้สะอาดอยู่เสมอนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับหลังจากมาที่ประเทศอังกฤษนี่เห็นว่าเด็กหลายคนเนี่ยเก่งมากนะครับหลังจากที่มีโอกาสได้ไปเดินดูสโมสรต่างๆในหลายประเทศในยุโรปรวมไปถึงการมาเลสเตอร์ในครั้งนี้สิ่งที่เห็นกับตาและก็สัมผัสได้เลยก็คือเด็กอังกฤษเนี่ยเก่งฟุตบอลนะครับเพราะว่าระบบเขาดีฮะฝึกตั้งแต่เด็กๆเลย9ขวบรุ่น11ขวบ13 15 17 19 21 23จนเข้าทีมชุดใหญ่นะครับ2ก็นี่แหละฮะให้ความสำคัญของวิทยาศาสตร์การกีฬามีการวัดน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดพลังเข่าเพื่อทุก3เดือน6เดือนปีหนึ่งผ่านไปจะได้วัดดูว่าการพัฒนานั้นเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนถ้ามากจะส่งให้เขาไปไกลขึ้นยังไงหรือถ้าเกิดไม่มากจะแก้ปัญหากันอย่างไร3ก็คือการเล่นอย่างอิสระครับคือที่นี่เขาจะไม่ค่อยตะโกนโวยวายโอ๊ยทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ที่นี่เขาจะบอกว่าดีมากดีมากแต่รักษาตำแหน่งหน่อยนะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ย โค้ชจากโลกตะวันตกเนี่ยจะโวยเด็กน้อยกว่าโค้ชในโลกตะวันออกและส่วนใหญ่จะเป็นการให้กำลังใจกันมากกว่านะฮะเพราะว่าการไปตะโกนว่าไอ้บีบเอ้ยจ่ายบอลเร็วๆบางครั้งทำให้เด็กเกร็งนะครับฝรั่งที่ผมรู้จักที่ดูแลเด็กๆเยาวชนก็บอกผมบอกว่าปล่อยให้เขาเล่นไปเต็มที่แล้วเราก็โน้ตเอาไว้เราชมเขาก่อนว่าเอ้ยคุณทำอันนี้ดี แต่แก้อันนี้นิดนึงนะก็จะทำให้เด็กๆกล้าที่จะเสี่ยงในการเล่นมากขึ้นนะครับแล้ว4อันนี้สำคัญที่สุดครับคุณผู้ชมครับ attitude นะครับหรือว่าทัศนคติ ที่นี่เขาสอนเลยครับว่าเป่าปรี๊ดคือสงครามฮะจะเป็นเพื่อนจะเป็นพี่น้องดูฮะเขาบู๊กันเต็มที่นะฮะแต่ว่าตอนจบเกมต้องย้ำว่าเราทุกคนเป็นเพื่อนกันซึ่งอันนี้แหละครับทำให้เห็นว่าบอลอังกฤษนั้นเล่นแรงกว่าประเทศอื่นๆนะฮะแต่ว่ามีเรื่องชกต่อยน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆอันนี้ถือว่าเป็นทัศนคติที่สุดยอดของวงการฟุตบอลในอังกฤษนะครับและที่ผมได้เกริ่นไปนะฮะตอนนี้อีกหนึ่งปัญหานอกจากเรื่องของการอาบน้ำนะฮะก็คือเด็กผิดหวังไม่สามารถเป็นนักบอลอาชีพได้ เพราะไม่มีแผนสำรองฮะคุณผู้ชมฮะการเป็นเทพในเรื่องกีฬานอกจากฝีมือแล้วยังต้องมีเรื่องของจังหวะโอกาสแล้วก็โชคชะตาเอาง่ายๆเลยครับ นักเตะที่เคยเล่นกับยอดนักบอลอย่างโรนัลโดเนี่ยตอนเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับตอนนี้มากกว่าครึ่งนี่ไม่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพซะด้วยซ้ำฉะนั้นผมพูดเลยครับว่าการจะเป็นนักบอลอาชีพนี่ยากยิ่งกว่าถูกหวยนะฮะแต่ไม่ได้สนับสนุนให้ไปแทงหวยนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าฟ้าลิขิตหรือจะสู้ มานะคน กลับมาเรื่องของฟุตบอลฮะไอ้ปัญหาที่บอกว่าเด็กส่วนใหญ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักบอลอาชีพแล้วก็รู้สึกว่านั่นเป็นอาชีพเดียวที่เขาอยากจะเป็นในสนามเนี่ยไม่ได้มีการสอนครับ ไม่ได้สอนว่าน้องๆอาจจะต้องเจอความผิดหวังหรือว่าความจริงที่โหดร้ายพอฝันไม่เป็นจริงนี่เขาเรียกว่าเสียศูนย์ครับเด็กๆหลายๆคนก็มุ่งหน้าพึ่งเหล้าพึ่งยาเสพติดนะครับฉะนั้นตอนนี้วิธีแก้ล่าสุดของอังกฤษก็คือต้องเล่นบอลและเรียน ไปพร้อมๆกัน ในศูนย์ฝึกหรือว่า Academy คุณผู้ชมครับ จะเน้นทั้งการเล่นและการเรียนการเรียนเขาเน้นเพื่อที่จะบอกว่าหากชาตินี้คุณไม่สามารถเป็นนักเตะอาชีพคุณก็อาจจะโตมาเป็นโค้ชเป็นครูหรือทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับกีฬาที่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ฉะนั้นนี่แหละคุณผู้ชมครับ อังกฤษแม้ว่าจะเป็นลีกที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก จุดที่น่าชมก็คือเขาก็ยังพยายามจะหาจุดอ่อนของตัวเองเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองนี่แหละครับที่เขาบอกว่าอยู่เฉยๆเท่ากับถอยหลังลงคลอง นี่เห็นไหมวิว
ค่ะ
ประเทศที่จะพัฒนาเนี่ยเขาต้องใส่ใจกับรายละเอียดทุกอย่าง
ทุกเรื่องเลย
ถูกต้อง
ช่วงหน้าพี่แชมป์ห้ามพลาด
ครับผม
เราจะพาไปใน In UK นั่นเอง
พาไปอะไรใน UK นะครับ
อ้าวเรามาถึงอังกฤษทั้งทีเราก็ต้องตะลุยแล้วก็พาไปดูทุกอย่างเลย
เรื่องอะไรที่ว่าน่าสนใจโอ้นี่เป็นเทปพิเศษช่วงหน้าเดี๋ยวเราแชมป์จัดไป
จัดไป